สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องถักท,ท่ายสวัสดีสวัสดีเอฟซีเสุขสุขคนเด้อพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนงันงงาน้ชงอนมือนีเนาะมาแปลงเอาเตาพี่น้องเตาที่เหาเห็ุเป็นเวลาครบหนึ่งปีแล้วหอดแต่บอกว่าหนึ่งปีนี่เอ้อเตาเหานี่เกือบหอดบหนึ่ง ว่าเว,าวลาควมมันถึงขนานะเป็นปีเลยพี่น้องเต่าตีแตกไปครึ่งหนึ่งหรือ,รอว่าบ่ได้แตกพอดีมีแต่บอลเท่าอ,อันนี้บอกเออบ่ได้แตกพอดีเนาะพี่น้องพื้นที่หนองอันผ้ากันต,ตันนนดเนาะซอยกันต,ตัดเบอร์ทุกคนเนี่ยพี่น้องนี่เดีซอยกันตดซอยกันคนเนาะนาจัก พ่อเตาเหรอบ่พ่ออไะไเนาะขอ้อยยายปที่ว่าพ่อถ้าบ่พ่อก็ยังเล็กน้อยเนะยาะส่องนี้แหละพื้นแปลงแปลงไม้เบิร์ดนะพี่น้องนี่เดีแปลงพวกลังค่าพวกใส่ไม้ลักมันใส่ไม้เบิร์ดม,ม,มุ่งไม้เบิดพี่น้องแต่ว่าลังกระซีหินตัวเก่าเปลี่ยนตะลักมันเปลี่ยนลากเปลี่ยนแตะลักพี่น้อง เอาไซเอจอยอไเอานหน้าี่เพี่หลงชิพ่าพี่้องมาเบิง่งเต่าของเขาแตกน้อยหนึ่งนะพี่หลงทำทำแบชิมาโอบเพิ่ม้าออเ,มเขาเอาฝืนเขามือนี้เขาชิมาแปลงแปลงขวดดินทั้งในออกเลยก็แปลงไข หูไยมันหูอส้ามันมาตบนบบันจสีทนบอลมเนาันอันนี้ง่ายฐานบรลมเนาะเขากันเขาแค่เอาเพื่องเอาเพืองโป๊ะเด้กะเอาดินโอบต่อนี่จัดพื้นง่ายจัดพื้นง่ายก็มีแตกแน่มีเป็นหูแน่ ข้างในนี่กว้างเลยพี่น้องกว้างกว้างจีแนมเบิงเตาน่หน่อยพี่เขามาข้างในเขาไปถ่ายชีหาหกคนสิบคนถ้าแบบนั่งแนบแบกันเนาะใส่ได้ฟื้นเท่ยลหรเท่ยละรอันนั้นเท่า่เจ็ดแปดสอบส0บหัวเก้าสอบเนาะ

ปอมันง่ายนะปอมันงงกลัวนะคะกระหูมันเนี oh. ่ยกระหูกระไรมัดโอ้โหแกงทุ่มเตาหนีนาก่อนขวดทุ่มอันนี้นอกก่อนโอ้ยลืมเอาคาดังกล่องมาเพราะเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันส่วนเยอะถ่ายให้พี่ไม่เพิ่นส่วนก่อนนอนพี่น้อกเดี๋ยวจะนั่งกับเปลี่ยนกันส่วนได้เติบได้ฟองดินแน่นี่ ในหูนี่ฮาอัดนี่เน,ะนาะมนหาเอาบักแป้งมาปลูกอยู่บางน่ดหละคืออะไรมันแห้งไรคือมันตายบ่มีฝน,นเนาะบ่มีฝนช่วงอนันนี้ใตล้คัวปีหูบักง่ายมันเลยผีหลังขดออกมาเนี่ยเป็นหูไฟปีนี้ือจารณามีอุปกรณ์ครบไง นี่รวยไม่มยังกระดาปีหันดัวกระลัวน,น้อยสว่วนอจิตเน,ะนาะสามสี่เสียมาเสียมาสวนเตายัางมามีนะสมัยตะกี้ท่วมอ,อึดพท่วมอยากมีมีแต่ดัวแบบมันใส่รายปีเห็นนะมันก็นเป็นดัวเน,นื้อเห็นนะมีแต่ดัวแบบว่าอันนี้เมื่อกี้กันลำบากอันนี้เลยเผาถ่านคลายน้องเกิดใจน้องเผาเผาน้องเผาถ่านคลายได้พี่น้องกันยันแบบว่าเพื่อเชี่เบีเเดยดงานอะยู่ข,อขอ้อกลวง เขาทานคายตะกีแมนพี่นองตอบอะไรทนาวะอบว่าข้าพัน้าพันิบหันถ้าเป็นเงินบาทจะข้าวตะกีกันเนาะบนบนแมนสิว่าได้ไรคือคืปนนอปัจจุบันได้เปล่าข้าพันธ้าวพันตะกีหัน กับประมาณถ้าเทียบใส่เดียวนี้เนะาะซาพันเทียบใส่ตอนนี้ใช่พี่น้องซาพันกับสิบประมาณซาพันร้อยหนึ่งหันสี่ชิบพันซาพันกัหัเฮ้ยประมาณหันิบบาทพี่น้องซาพันหันิบบาทแม่นแหละสอบละหันิบบาทบ่รมันสอบน้อยได้พี่น้องสอบยิ่ใหญ่เห็นด้ สอบง่าด้สอบ 40, พันีะได้ลารับร้อยแปดสิบบาทแตบาทแม่เอชพันตะเกียสอบนึงกันแิบบาทเห็นเอ้เงิ่นบ่เิดด้วยเนเก็บบ่อ่อนค่ะคือปัจจุบันขวดทำเพียงเดียวควดหูแดวอันนสิถ้าเห็นบึงเราพอยังสิขวดทางนอีขวดให้มันดีๆเพียง สว่วนดินออกให้มันเบิดเๆ,ๆพี่ห้องท่นนี้พอเ้ากระได้ขวดแล้วเรียบร้อยเดนะี๋ยวนาะสิเมอร์อะไรพี่ห้องนี่ขวดหูแพ้วหูไฟพี่ห้องนี่หูไฟเนาะเดี๋ยวสิพาพี่ห้องไปเบิ่งข้างในข้างในกันตะกี้แต่ก่อนแต่เาานนาา้าท่านได้ขวดแทนพี่ห้องอันบพรท่านได้สะอาดไปเนาะมันจะมีเศษถานพี่ห้อง หมูไฟเฮาบัวทันขวัดแล้วเนาะเบื้องในจะมีเศษทานแล้วกะเฮากัขวัดน้องเพียงนี่ขวัดเด็กกะส่วนเศษทานออกมานี่นะเนาะเศษทานที่เฮาเฝ้าแต่ก่อนเน้องเพีงยงนี่ไปแยกเศษใดกลับน้องเพียงออกมาไปมืออเทียงขวัดน้องเพียงมือหนาจังสีมาต่อเนาะมืออื่นมืออื่นเฮากัสีได้มาสืบต่อภารกิจของเฮน้องเพียงคือคือมาเห็ดเองหลายอย่างอะไรเพียง ต,ตอนนี้สีกลับก่อนเนาะฟืนกับสีประมาณนี้เพียงนี่เดีเตาไปใจเพียงอันนี้เป็นบอ่อดินที่เขาจกเนาะตอนเขาเห็ดเตาอะไรเพียงเขาเพื่อะจะเอาดินอยู่ใส่เขาก็เลยขคาร,ร์บอนเพียงเอาอย่างคาร,ร์บอนนะเพียงคาร์บอนแต่เขาก็เอามาอบอบเขาก็เอาเพื่องเพียงเขา เริ่มแรกห็นให้พี่น้องคิดภาพเนาะว่ะตั้งไม้ขึ้นเนาะตั้งไม้ขึ้นเป็นวงมุ่นคือเตาและก็เอาไม้หันเอาเครื่อไม้เห็นพี่น้องมาดไวเนาะแลวก็มันจะตั้งเพราะว่ามันใหญ่ดิตั้งแล้วก็เอาเฟืองรอบรอบรอบแลวก็จกดินเหนียวพี่น้องไปโอบเนาะให้พี่น้องคิดภาพมายๆโอบเป็นเตาเลยการเรียบร้อยพี่น้องโคตรกับบริย่าเกินไปเนาะกับบริโคดงา่ายดีวะ สิไปโอบเสิไปเดีย๋ยวลอยโหลดมันโมเมนต์เพื่อนไปโอบยังสิมาปิดต,ตอนมันพิวปิดมันพิวนั่นพิวนี่เห็ดเตาใหม่จะพื้นสิใหม่จังไดเพื่อนไฟคุ้มเฮงโอ้หลายอย่างเพื่อนถ้าคนบ่ชำนาญคนบ่เคยเห็ดนี่จะเห็ดบ่เป็นเดนเนาะโมเมนต์เรื่องง่ายๆเลยเพื่อนแต่ว่าพวกเฮาก็ถือว่าเห็ดมาหลายปีเลยเพี่น้อนม่ได้ชำนาญหรอกแต่ว่าการมันก็เห็ดเป็นเนาะ พี่น้องเดียวตอนนี้เฮากะสิได้เมื่ออะไรเนาะพี่น้องเมื่อเทีย่ยงนี่แหละไม่ได้ไปใส่เมื่อหานั่งดินอยู่เทีย่ยงซ้ำได้เมื่อซ้ำมันคำตอนนี้มันกะคำเลยเนาะพี่น้องไก่สีได้เมื่อบ่าน,นเยเดียเด๋ยวหนอันกะสีได้คอจบคลิปไปเพียงตำนีเนาะพี่น้องห้พี่น้องมาเบิ่งเตาคลิปนี้กะจะลงช่วงแรงๆพี่น้อง คลิปนี้อาชีพมวนเปนไรนะพี่น้องยันวาอฟีซผึนเบื่อนะสีลงให้พี่น้องเบิ่งชื่ออัปเดตเต่าเพราะว่ามือหนาขาก็ยังสีมาต่ออยู่มันสิไปอันนั้นในช่วงขาเอาพื้น้าเพล่งมันจริงจีิแปลว่าให้พี่น้องเห็นนะว่าข้าเอาเข่าจังไรให้พี่น้องหูว่ามันเป็นจะไรเห็นแเนาะตอนนั้นพี่น้องจังสิไดหูว่าเอาพื้นเขาจู่เตาจะไรเนาะแต่ก็สำหรับคลิปนี้เนาะอันก็สีไดคอโตอัมลาพระจลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจพี่น้อง FC เด e อบ s อผูสุขทุกคน,พนงพที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง